ยังหรอก เย่ Anime Vanguard อัปเดต หกจุดห้า วันนี้พี่อย่างเศร้าเลยอะน้องโตอัด NVIDIA พี่พัง พี่เลยต้องมาอัดผ่าน โอ บี เอส ภาพอาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะพี่ใช้ไม่เป็น ไหนดูซิ shop มีอะไรบ้าง อุ้ยรีโลโล นี่ไงประตู tier หนึ่งห้าร้อย gem เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอเคโอเคโอเคมีอยู่มีอยู่ซื้อซื้อซื้อมาซื้อมาเย้เพื่อนอายไม่อยู่สงสัยต้องลงประตูคนเดียวก่อนแล้วไว้ให้เพื่อนกลับมาค่อยมาแบะโอเค พี่ไปแก้ตัวอัด NVIDIA พี่กลับมาละในที่สุดก็อัดย้อนหลังได้สักที เพราะฉะนั้น ยี่สิบ roll เนี้ยพี่ว่ามาแล้วน้องเชื่อพี่หมายถึงคางูยะจริงเออไหนดู cosmetic หน่อยสี skin ใหม่ อ่ะ อ้าวอุ้ยอะไรอะอะไรอะอุ้ยมีคนยังไม่เลิกงานเล่นเกมไม่ได้อะไรอะอุ้ยแต่กูว่าคางูยะแม่ง buff นารูโตะกูว่ะไอวีมเชื่อกูดี
ไม่
เอาสักกี่ประตูดีวะวีมวันเนี้ย
ยี่สิบหนึ่ง
สองร้อยเลยวะไอวีม
หนึ่งร้อย
แต่กูว่ารอบเนี้ยวีมเชื่อกูดี ไม่มีเหี้ยโคตรเกย์ ไอเบลนอนทำไมเบลไอเบลไอเบลไอเบลมึงว่าอัปเดตเนี้ยมันเป็นแค่ครึ่งแรกป่ะวะไอวีมกูว่าครึ่งหลังนารูโตะชัวร์เลยว่า
ไม่ไม่มาไม่มา
มึงว่าธนูกูที่อยู่ข้างหลังกูกี่คะแนนวะไอวีม
โอ้
เฮ้ยคิดนานยังแต่กูว่ารอบเนี้ยวีม นายอะไร กูว่ารอบนี้แหละ
เฮ้ย
นายแต่กูว่ารอบเนี้ยหนึ่งในพวกเราอะ drop ประตูสลามแล้วว่ะจังหวะนี้แหละ
มีเหี้ยอะไร
เลิกล้มได้แล้วเบลแต่ถ้ามึงจะล้มอ่ะมึงต้องมาตรงนี้เบลลงไปเลยเบลลงไปเลย ลงไปเลย แต่กูว่าตาเนี้ย หนึ่งในพวกเราอ่ะเออ drop ไม่ drop กูไม่รู้แล้วมาแล้วช่วยกู แต่มึงว่า เก้าพันหกร้อย อ่ะจะมีอะไรดีๆป่ะวะไอ้วีม โอเคมีได้เลย
อ่าใช่
แต่กูว่าของดีๆต้องมาแล้วว่าแชทมึงอาร์คโอเคแจ๋วแต่กูว่าของดีๆต้องมาเพิ่มแล้วแหละแชทเชื่อกูดี เมอร์ลินกูออกมาสองตัวแต่ไม่ออกหน้าตู้เลยวะ
คอสมี
โอเคขอบคุณ
cosmetic จิวกูไปเสริมนมมาเรียบร้อยแล้ว
เบล เบล no
แล้วต้องแอนิเมชันแอตโทโฟ แล้วก็ใส่ชุด
กูขอซุกหน่อย
เอาไว้เบลมึงไม่เอาท่ายืนโกจิต้าเบลโชว์กว่าเยอะเลย
กูไม่มี
ว้ายอุ้ยมีมีแล้วมีแล้วอุ้ยมันเพิ่มมาแล้วอุ้ยตอนแรกไม่มีอุ้ย
ต้องอี ต้องไปอีโวอ่ะเนี่ย
อ๋อเอออาจจะต้องอีโวป่ะกูไม่ได้อีโว
ต้องอีโวมาใส่
กูตอกเลยมึงกูตอกเลยอ๋อ ถ้ามันใส่แบบสองชุดได้นะใส่อันนี้แล้วใส่ skin มิขู่เฟี้ยวเลย มันใส่ไม่ได้ไงเก็บกระโปรงแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วมีอยู่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า จากการนั่งเฉยๆในห้อง เอ เอฟ เค พี่ว่าเราต้องจบคลิปด้วยอะไรเฟี้ยวๆแล้วล่ะน้องเชื่อพี่ เอาไปแล้ว อ้าวไอ้เหี้ยลืมเปิดไมค์จริงเหรอวะ
เฮ้ย
ว่ากูกับเบลอะ
จะไป
จริงเหรอวะเขารู้ว่ากูแต่งตัวเป็นคังงูยะเขาเลยให้คังงูยะกู
เออ
<laughs> ถึงแม้ถึงแม้จะเป็นคังงูยะต่างซีรีส์แต่ก็คังงูยะเหมือนกันไงเขาเลยให้คังงูยะกูไอ้เหี้ยแต่มึงว่าหกสิบโลเนี่ยวิม
เฮีย แต่เขาก็
ไม่ออก
เออยังยังยังไม่พูดเลยเฮ้ยคางูยะกูอะจะกลายเป็นโมนาดปะวะกูว่ามาแล้ววิมเชื่อกูดิ
โอ้ย
โอ้โหเซิร์ฟนี้เปิดได้โคตรช้าเลย โซล่าชิวๆอ่ะห้าสิบเอ็ดโลเดี๋ยวโมนาดก็มาแล้วยืนเฉยๆเลยอะ ชิวจัดอะ อุ้ยมาจริงว่ะอู้โอเคโอเคไปไปไปจบคลิปจบคลิปไปละ
อุ้ยมาจริงว่ะ
เฮ้ยมาจริง
ไปละไปละไปละ <laughs> ตอนแรกจะทำเป็นมุกแต่มาจริงว่ะโอเค
ไปกัดลิ้นต่อ
โอเคโอเค
โอเค